สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ ในวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูปานะคะ ในชั่วโมงของทักษะคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูปาจะพาเด็กๆไปทบทวนและเรียนรู้ในเรื่องของอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบระคนนะคะ วันนี้ครูปาจะมาฝึกนักเรียนนะคะทำการแสดงวิธีทำในเรื่องของโจทย์ปัญหาค่ะ ว่ามีขั้นตอนในการแสดงวิธีทำอย่างไร เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เด็กๆจำข้อนี้ได้ไหมคะ ที่ครูปาให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ ในสัปดาห์ ก่อนหน้านู้นนะคะ ที่ครูปาได้สั่งงานไว้สองข้อนะคะ ก็คือโจทย์บอกว่าทีละมีเงิน ยี่สิบสอง บาท แม่ให้มา สิบเก้า บาท รับจ้างขนของได้เงิน แปด บาท วีระมีเงินทั้งหมดกี่บาท ซึ่งขั้นตอนแรกเด็กๆจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ วงเล็บ ยี่สิบสอง บวก สิบเก้า วงเล็บปิด บวก แปด เท่ากับสี่เหลี่ยม ขั้นตอนแสดงวิธีทำนะคะ ก็คือเราจะทำในวงเล็บก่อน นั่นก็คือ ยี่สิบสอง เราก็ไปเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ ตรง ยี่สิบสอง เนี่ยมาก็คือวีระมีเงิน ยี่สิบสอง บาท ถูกต้องไหมคะ เราก็เอามาเขียนลงในบรรทัดแรกเลยว่า วีระมีเงิน ยี่สิบสอง บาท นะคะ แม่ให้มา แม่ให้มา สิบเก้า บาทนะคะ เราก็เขียนว่าแม่ให้มา สิบเก้า บาทนะคะ ใส่เครื่องหมายบวก นะคะ แล้วขั้นตอนที่เราหาคำตอบในวงเล็บเนี่ยนะคะ เราจะต้องเขียนเองนะคะ เราก็จะเขียนได้ว่ารวมมีเงินก็ได้ หรือว่ามีเงินก็ได้นะคะ รวมมีเงินนะคะ เราก็บวกกันเลย ยี่สิบสอง บวก สิบเก้า นะคะ ก็จะได้ สอง บวก เก้า ได้ สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง ก็เป็น สอง บวก หนึ่ง บวกทด หนึ่ง เป็น สี่ ก็เป็น สี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็เอาบวกกับนอกวงเล็บนะคะ ซึ่งนอกวงเล็บโจทย์กำหนดมาว่ารับจ้างขนของได้เงินใช่ไหมคะ เราก็เขียนไป รับจ้างขนของได้เงิน แปด บาทนะคะ และสุดท้ายก็คือวีระมีเงินทั้งหมดนะคะ สี่สิบเก้า บาท ก็ บรรทัดสุดท้ายก็คือต่ออบตเขียนตอบนะคะ โดยเอาบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมานะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือวีระมีเงินทั้งหมด เราก็เขียนไปว่าวีระมีเงินทั้งหมด สี่สิบเก้า บาทเป็นเลขไทยนะคะ อ่า อันนี้คือตัวอย่างในข้อแรกพร้อมกับเฉลยครั้งที่แล้วด้วยนะคะ ในข้อที่สองนะคะก็คือในบ่อมีกุ้งเจ็ดสิบแปดตัวมีปลาน้อยกว่ากุ้งยี่สิบตัวมีปูน้อยกว่าปลาสี่สิบห้าตัวมีปูกี่ตัวเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่าวงเล็บเจ็ดสิบแปดลบยี่สิบ ลบสี่สิบห้าเท่ากับสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะซึ่งขั้นตอนแสดงวิธีทำเราก็ทำในวงเล็บก่อนเหมือนเดิม เอาเจ็ดสิบแปดเป็นตัวตั้ง นะคะซึ่งเจ็ดสิบแปดเนี่ยโจทย์กำหนดไว้ว่าในบ่อมีกุ้งเจ็ดสิบแปดตัวเราก็เขียนบรรทัดแรกเลยในบ่อมีกุ้งเจ็ดสิบแปด ตัวนะคะแล้วก็มีปลาน้อยกว่ากุ้งนะคะลบด้วยยี่สิบตัว นะคะในขั้นในขั้นตอนนี้เราจะต้องลบกันก่อนนะคะอ่าเราจะเขียนว่าอะไรในบ่อมีกุ้งเจ็ดสิบแปดตัวมีปลาน้อยกว่ากุ้งยี่สิบตัวแสดงว่าคำตอบที่ได้จะต้องเป็นของปลาถูกต้องไหมคะเพราะว่ากุ้งบอกมาแล้วเจ็ดสิบแปดมีปลาน้อยกว่ากุ้งดังนั้นเมื่อลบกันเสร็จจะเป็นคำตอบของปลาถูกต้องไหมคะเราก็จะเขียนว่ามีปลา อ่าลบกันก็คือได้ห้าสิบแปดตัวนะคะถัดมาบรรทัดที่สามก็คือเราเอาคำตอบในวงเล็บไปลบกับสี่สิบห้านะคะซึ่งสี่สิบห้าบอกว่ามีปูน้อยกว่าปลาเราก็เขียนลงไปมีปูน้อยกว่าปลา ลบด้วยสี่สิบห้าตัวนะคะ และสุดท้ายนะคะก็จะบอกว่ามีปู นะคะลบกันก็จะได้สิบสามตัวนะคะและบรรทัดสุดท้ายต่ออบต จะเขียนว่ามีปูสิบสามตัวนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะงานวันนี้ให้เด็กๆเตรียมสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะในวันนี้จะเป็นวันพุธนะคะที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเด็กๆเขียนวันที่เป็นกันอยู่แล้วนะคะให้เด็กๆเขียนวันที่เลยเมื่อเด็กๆเขียนวันที่เสร็จนะคะระหว่างที่เด็กๆเขียนวันที่เด็กๆสต็อปวิดีโอไว้ได้เมื่อเด็กๆเขียนวันที่เสร็จนะคะเด็กๆค่อยกดวิดีโอเล่นต่อไปนะคะเพื่อจะไปดูโจทย์ในข้อที่หนึ่งค่ะในวันนี้ครูปามีงานให้เด็กๆเพียงสองข้อเท่านั้นโดยให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำนะคะโดยที่ไม่ต้องลอกโจทย์ลงสมุดนะคะ เรามาดูกันที่ข้อแรกเลยค่ะเด็กๆนะคะโจทย์บอกว่าตะกร้ามีผลไม้เจ็ดสิบแปดผลเป็นเงาะสามสิบห้าผลเป็นส้มสิบสองผล มีมะม่วงกี่ผลแสดงว่าในตะกร้านี้จะต้องมีเงาะมีส้มและมีมะม่วงใช่ไหมคะซึ่งเขาให้มาแล้วว่ามีเงาะสามสิบห้าผลมีส้มสิบสองผลจะมีมะม่วงกี่ผล ให้เด็กๆลองลงมือทำค่ะให้เด็กๆสต็อปวิดีโอนะคะแล้วลองทำเองค่ะเมื่อทำเสร็จแล้วค่อยเปิดวิดีโอเล่นเพื่อดูว่าเด็กๆทำนั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ ให้เด็กๆ stop วิดีโอไว้เลยค่ะ แล้วลงลงมือทำเองนะคะ อ่าเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้นะคะ จะได้ วงเล็บ เจ็ดสิบแปด นะคะ ลบ สามสิบห้า ลบ สิบสอง เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะอ่า ขั้นตอนวิธีทำนะคะ ก็คือบรรทัดแรกนะคะ ตะกร้ามีผลไม้ เจ็ดสิบแปด ผลนะคะอ่าเป็นเงาะ สามสิบห้า ผลเอามาลบกัน นะคะ ทีนี้บรรทัดที่สามเราจะเขียนว่าอะไรดี ที่เหลือ อ่า ที่เหลือก็ได้ ที่เหลือ สี่สิบสาม ผล บรรทัดต่อมาค่ะ เอา สี่สิบสาม คือคำตอบในวงเล็บไปลบกับ สิบสอง ใช่ไหมคะ สิบสอง ก็คือเป็นส้ม สิบสอง ผลเราก็เขียนเลย เป็นส้ม สิบสอง ผล มีมะม่วงกี่ผล ก็คือบรรทัดสุดท้าย มีมะม่วง แล้วก็ลบกันได้ สามสิบเอ็ด ผลนะคะ และบรรทัดสุดท้ายคือตอบตมีมะม่วง สามสิบเอ็ด ผลนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ถูกต้องไหม ถูกใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย เพราะว่าเราหัดเขียนกันมาเยอะแล้วเนาะ อ่ะ เราไปดูข้อถัดไปค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปอีกหน้าหนึ่งเลยนะคะ ของสมุดนะคะ ขึ้นหน้าใหม่เลยนะคะ อ่ะ ในข้อที่สองค่ะ พี่มีเงิน ห้าสิบหก บาท น้องมีเงินน้อยกว่าพี่ ยี่สิบสาม อ่า ยี่สิบสี่ บาท พ่อมีเงินมากกว่าน้อง สิบห้า บาท พ่อมีเงินกี่บาท นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ว่าอย่างไรเด็กๆเขียนลงไป ให้เด็กๆสต็อปวิดีโอไว้ก่อนแล้วลงมือทำค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วถึงจะกดวิดีโอเล่นนะคะ อ่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆมาดูประโยคสัญลักษณ์กันเลยข้อนี้ อ่า พ่อ เอ่อ พี่มีเงิน ห้าสิบหก บาท น้องมีน้อยกว่า ก็ต้องเอา ห้าสิบหก ลบด้วย ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ถัดมาพ่อมีเงินมากกว่า มากกว่าก็ต้องเอาไปบวก มีเงินมากกว่าน้องก็ต้องบวก สิบห้า เท่ากับสี่เหลี่ยม ขั้นตอนวิธีทำค่ะ อันแรก อ่า ห้าสิบหก ใช่ไหมคะ พี่มีเงิน ห้าสิบหก บาท เด็กๆก็ใส่ว่าพี่มีเงิน ห้าสิบหก บาท บรรทัดต่อมาน้องมีเงินน้อยกว่าพี่ ยี่สิบสี่ บาท เอามาลบกัน ทีนี้บรรทัดที่สามจะเป็นลบกันแล้วจะเป็นของใคร อ่า ของน้องนะคะ ก็จะบอกว่าน้องมีเงิน ลบกัน หก ลบ สี่ ได้ สอง ห้า ลบ สอง ได้ สาม เป็น สามสิบสอง บาท บรรทัดต่อมา พ่อมี เงินมากกว่าน้องเอามาบวก สิบห้า บาท และสุดท้ายจะเป็นเงินของใครคะ อ่า พ่อมีเงินเอามาบวกกัน สอง บวก ห้า ได้ เจ็ด สาม บวก หนึ่ง ได้ สี่ เป็น สี่สิ บเจ็ดบาท ตอบตอบก็คือพ่อมีเงิน สี่สิบเจ็ด บาทนั่นเองค่ะอ่าในวันนี้นะคะก็มีแค่สองข้อเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะทั้งสองข้อเด็กๆทำกันได้นะคะอ่าแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะเจอกันในทักษะคณิตศาสตร์ สัปดาห์หน้าครูปาจะทบทวนนะคะก่อนสอบให้กับเด็กๆเพราะสัปดาห์หน้าเราจะเหลือกันแค่เราจะเรียนกันแค่สัปดาห์สุดท้ายและก็จะเป็นสอบปลายภาคแล้วนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เนาะในสัปดาห์หน้าในชั่วโมงแลบ ในชั่วโมงทักษะคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ